แต่ผมเชื่อเลยว่าถ้าจะมีคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นนักการเมืองในประเทศไทยเนี่ยที่อาจจะยังวันนี้ผมไม่เคยได้มีโอกาสได้เจอ ผมยังไม่เคยได้มีโอกาสอธิบาย ยกเว้นซะว่าคุณชาดา ไทยเศรษฐดูรายการ The Daily Dose โลกการเมืองซึ่ง ท่านคงจะไม่ได้ดูรายการนี้หรอกแต่ว่าผมคิดว่าถ้าท่านดูรายการนี้เนี่ยคุณชาดาน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า woke performative BS มันคืออะไรเนี่ยนะฮะ ถึงแม้ว่าจริง ๆ แล้ว wokeism มันยังไม่ได้แทรกซึมเข้ามาในเมืองไทยมากนัก แต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นคุณชาดาแล้วเจอ wokeness เนี่ย เขาก็คงจะรำคาญนะฮะ คราวนี้บังเอิญ Voice Politics เคยสัมภาษณ์คุณชาดา
บ้านเมืองนี้
ไทยเศรษฐและนี่ไม่ใช่เพิ่งสัมภาษณ์นะฮะ
น่าจะมีนายกรัฐมนตรีที่ไม่มี
อันนี้นานแล้ว
มันไม่ใช่การเมืองบนปากกระบอกปืน
แล้วบังเอิญคุณชาดาระยะหลังเนี่ยเริ่มมีการเป็น
วันนี้มันเป็นการเมืองปลายปากกาของประชาชนมันหมดสมัยการเมืองปลายปากกระบอกปืนแล้ว
top performer ในฝั่งขั้วรัฐบาลเดิมแล้วก็ ในฝั่งที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยซึ่งมีความชัดเจน
ผมพูดได้ว่าการเมืองเปลี่ยนไปในสภาเนี่ยห้ำหันกันมากขึ้น
ในจุดยืนในหลายเรื่อง แล้วคุณชาดาก็เลยกลายมาเป็น
มีพรรคก้าวไกลเข้ามาในยุคปัจจุบันเนี่ยมันแยกฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมากเกินไปการเมืองมันเหมือนเดินแยกกันเดินนะมันก็เลยกลายเป็นการเมืองซึ่งดูแล้วมันเหมือนเชือดเฉือนกันอย่างเดียวเลย
political celebrity superstar ของฝั่งอนุรักษ์นิยม นะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นผมจะย้อนกลับไปให้ท่านผู้ชมมีโอกาสฟัง บทสัมภาษณ์ของชาดาไทยเศรษฐ
ตราบใดคุณมองประโยชน์ของพรรคคุณไม่ได้มองประโยชน์ของผมสู้ชีวิตมาตั้งแต่อายุ14เจอกับอิทธิพลเจอกับสิ่งที่เจอกับข้าราชการ แบบแสบๆมาพอสมควรมันก็ทำให้เราได้ค่อยๆเรียนรู้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับมาก็คือว่า เราออกต่างจังหวัดเราก็ได้เห็นชาวบ้านแล้วรับรู้ถึงว่าผู้แทนเลือกแล้วหายหน้าอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ทำงานอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นเราก็เริ่มเข้าใจกับบทบาทของคนที่จะเป็นตัวแทนแล้วเราก็มีใจชอบการเมืองอยู่แล้วนะครับ ผมก็ถือว่าผมจริงใจกับทุกคนอะไรที่ช่วยได้ผมก็ช่วยช่วยไม่ได้ผมก็จะบอกเลยว่าช่วยไม่ได้นะมันก็แบบชัดเจนแล้วผมก็ไม่เคยทิ้งพวกหมู่สมัยก่อนเนี่ยผมถามว่าจุดยืนทางการเมืองผมมาจากไหนถ้าพูดกันจริงๆแล้วมาจากสื่อมวลชนผมไม่ได้เรียน ผมเรียนแค่ม.1 แล้วก็ไม่ได้เรียนมาไล่เรียนต่อจนจบปริญญาโทปัจจุบันเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยแล้วพวกคอลัมนิสต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโกวิทศรีตราตันพวกรุ่นเก่าๆพวกนี้นะคือเขาก็จะพูดถึงการเมืองเขาก็พวกนี้เขาจะวิจารณ์การเมืองตลอดเราก็เก็บการเมืองที่ดีนะการเมืองที่ดีเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมพูดได้เลยว่าจุดยืนทางการเมืองผมเนี่ยมาจาก สื่อมวลชนมาจากหนังสือพิมพ์เลยนะฮะอะไรที่เป็นตัวหนังสืออ่านมาจากความที่เราความรู้น้อยจนผมรู้การเมืองต่างประเทศ รู้การเมืองภายในอะไรตั้งแต่ผมเป็นเด็กมาแล้วผมชอบการเมืองมานะสมัยนั้นผมก็ชอบท่านสมัครท่านชวนนี่นะคือภาพพจน์เขาดีไงท่านสมัครนี่เก่งอะไรเงี้ยท่านชวนก็อภิปรายเฉียบคมมากอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกท่านสมัครก็เป็นนักการเมืองที่แบบคมมากแล้วเขาตอนที่ผมเป็นสสครั้งแรกก็ได้ไปสัมผัสกับท่านทุกวันนี้ก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีในหัวใจผมตลอดระยะเวลาที่เล่นการเมืองสนามใหญ่นะครับเพราะว่ามาตอบกระทู้เองเขาผ่านการบริหารบ้านเมืองมาพอสมควรก็โดนเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับก็น้อมรับนะครับ ผมก็น้อมรับว่าผมเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่แล้วแต่ผมใช้อิทธิพลสร้างบ้านสร้างเมือง ผมใช้อิทธิพลช่วยเหลือคน ผมไม่ได้ใช้อิทธิพลไปรังแกใครผมไม่ได้ใช้อิทธิพลไปทำร้ายบ้านทำร้ายเมืองอันนี้ผมถือว่าจะว่ามีอิทธิพลก็ต้องมีเป็นสสไม่มีอิทธิพลได้ไงครับผมคือถามว่าเคืองไหมเคืองไหมเนี่ยนะครับถามว่าชีวิตผมโดนมันจนเยอะผมเฉยๆเราก็ถือว่าคนทำหน้าที่เขาทำหน้าที่ของเขาแต่เพียงแต่ผมก็จะบอกว่าผมไม่ใช่คนเลวคุณทำหน้าที่คุณก็ทำหน้าที่คุณไปตามใบสั่งนะครับเขาก็มองว่าจากเราคนพวกเยอะไปไหนมาไหนหลายคันโอ้โหไม่ได้เลยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราผมพูดได้ว่าการเมืองเปลี่ยนไปในสภาเนี่ย ห้ำหั่นกันมากขึ้นเพราะมีพรรคก้าวไกลเข้ามาแม้แต่การแต่งตัวเขาก็ไม่ใส่ไม่ผูกเนคไทแสดงให้เห็นว่าพนักคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่แต่ก็ชอบพอกันนะครับหลายคนแต่คราวนี้มันกลายเป็นเหมือนตั้งแง่ใส่กันครับคือมันแยกฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมากเกินไปฝ่ายค้านเขาเสนอกฎหมายมามันก็ต้องให้เขาบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ต้องให้กันบ้างไม่ใช่ว่าโนอย่างเดียวอันนี้บางเรื่องก็เสนอเรื่องที่แบบให้ไม่ได้ ให้ไม่ได้ปุ๊บก็เกิดความก็กลายเป็นไม่ให้ทุกเรื่องเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นผมก็พยายามประสานทุกฝ่ายนะครับว่า มันก็ไม่เหมือนอดีตเลยการเมืองมันเหมือนเดินแยกกันเดินนะ มันก็เลยกลายเป็นการเมืองซึ่งดูแล้วมันเหมือน เชือดเฉือนกันอย่างเดียวเลย คือตราบใดคุณมองประโยชน์ของพรรคคุณไม่ได้มองประโยชน์ของประเทศเนี่ยคุณก็ยังขัดกันอยู่อย่างนี้ วันใดที่คุณรวมกันนั่นคือคุณมองประโยชน์ของบ้านเมือง4 ปีเนี่ยฝ่ายค้านพูดไม่ถูกเลยสักเรื่องเหรอเป็นไปไม่ได้4 ปีนี้ฝ่ายรัฐบาลทำถูกทุกเรื่องเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะมันต้องฟังกันบ้างแล้วก็จุดประสงค์ก็คือเพื่อบ้านเมืองเพื่อประโยชน์ของประชาชนมันถึงจะอยู่กันได้แต่ถ้าตราบใดคุณขีดเส้นเหยียบข้ามกันไม่ได้มันก็จะเจออย่างเงี้ยครับ
นะมันบิ๊กการเมืองต่างๆ ก็ให้เกียรตินะฮะ
บทเรียนทางการเมืองนะครับ
ให้สัมภาษณ์ Voice Politics ซึ่งเป็นการทำข้อมูลข่าวสารเชิงสัมภาษณ์ซึ่งมีความเป็นกลางอย่างมาก
ผมพูดได้เลยว่าผมมีความรู้สึกว่า การเมือง ยัง ไม่ใช่การ